มาครับทุกคน พามาชมบรรยากาศหลังฝนตกนะครับ ทุกคนฝนตกไปแล้วเมื่อวานค่อนข้างหนักเลยนะครับ ทุกคน วันนี้พามาชม นาครับ พามาชมนาข้าวกำลังคนนี่ครับ กำลังเขียวเลยนะครับ ตัวนี้ มันไม่ใช่พันธุ์ของมันนะครับ ตัดเด็ดออกนะครับตัวนี้ ไม่เด็ดออกเลยนี่ครับทุกคน ข้าวกข6นะครับ ตัวนี้เป็นข้าวกข6กำลังสวยเลยครับทุกคน ข้าวกข6กำลังสวยเลย นี่ครับเอาบรรยากาศสวยๆนะครับ ทุกคน เอาบรรยากาศสวยๆที่บ้านนะครับ ยโสธรครับทุกคน ที่ยโสธรนะครับ นี่ครับทุกคนบรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ทุกคน บรรยากาศน้ำเริ่มเต็มแล้วนะครับ น้ำเริ่มเต็มแล้วฝนตกมา ปีนี้ฝนตกมาช้าหน่อยแต่มาครับทุกคนมาเยอะด้วยนะครับ นี่ครับ ดูขึ้นข้างบนนะครับ จะมีองค์พระนะครับ ทุกคนอยู่หน้าผา ตรงนี้จะเป็นสำนักสงฆ์ผาน้อยครับ สำนักสงฆ์ผาน้อย ตรงนี้ นี่ครับ ขึ้นไปจุดชมวิวนะครับทุกคนจุดชมวิวนี้จะสวยงามมากเลยนะครับทุกคนถ้าใครขึ้นไปที่ชมจุดชมวิวครับ ไปนมัสการหลวงพ่อนะครับ ทุกคนอยู่ทางด้านบนนะครับ ประดิษฐานอยู่ทางด้านบนนะครับทุกคนของผาน้อยนะครับ ที่นี่บ้านโนนประทายครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศ นะครับ ทุกคนบรรยากาศดีๆเลยนะครับ ป่าอ้อยสวนยางนะครับ ทุกคนทำข้าวนะครับ เกษตรหลากหลายนะครับ ทุกคน เป็นเกษตรหลากหลายครับ ตัวนี้น้ำมี ไม่ขาดนะครับ ทุกคน แต่ว่าไม่นิยมทำนาปังนะครับ นี่ครับทุกคน แหล่งกักเก็บน้ำอย่างดีเลยครับ แล้วก็มาดูที่นาเรานะครับ ทุกคน คะนาค่อนข้างรกนะครับ เดี๋ยวคงได้ต้องได้ตัดนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยวก็คงจะตัดนะครับ มีเวลา นี่ครับ เอาบรรยากาศนะครับ ทุกคน มาให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ทุกคนบรรยากาศที่นี่ยโสธรครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ฝนก็น่าจะมาอีกนะครับ ทุกคน ดูนะครับ เมฆครึ้มลอยไปมาลอยมาเลยนะครับทุกคน นี่ครับแหล่งอุดมสมบูรณ์นะครับ ได้กินปลาก็แหล่งนี้แหละครับ ทุกคน นี่แหละครับ ได้กินปลาตลอดปีนะครับ ทุกคน นี่ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ทุกคน ใครที่สนใจคลิปนี้หรืออยากเป็นกำลังใจก็กดไลค์กด แชร์นะครับ ทุกคน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กันสำหรับครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ ทุกคน ขอบคุณนะครับ ขอบคุณใน น้ำใจไม